อาจจะคุ้นเคยกับหลวงพ่อดีหรือว่าจะฝาก
ลอยกระทงวัด ทองนพคุณนะคะ
ที่เริ่ม
จัดใหญ่โตเลยค่ะ
เรียบร้อย เจ้าที่ตำรวจบ้านท่านช่วยสารวัตรนะครับก็ช่วยกันอำนวยความสะดวกให้กับในการจัดดนตรีนะครับเพราะว่ามีความปลอดภัยขอเป็นความปลอดภัยเน้นความปลอดภัยในการ ดูแลทรัพย์สินนะครับบางท่านก็มีอาชีพพอเดียวเต้นกันอะไรกันเนี่ยก็อาจจะทำให้กระทบกระทั่งกันขอให้เจ้าที่นะครับได้ช่วย
เดินไปหน้าเวทีกันค่ะ
อำนวยความสะดวกความปลอดภัยด้วยนะครับของทางวัดนะครับ
หาหน้าเวทีกันก่อนหน้าเวทีอยู่ตรงไหนเนาะ
อธิษฐานเรียบร้อยแล้วโพเงินโพทองนะครับปักได้เลย40 บาท40 บาทรับนะครับรับอันนี้ได้เลยนะครับวัตถุมงคลของทางวัดเป็นสายสร้อยนะครับรุ่นเศรษฐีเงินล้านจากวัดทองคุณนะครับรับได้เลย40 บาทนะครับมีสามเณรโมด
กับน้องตัวแจ็คลีนนะครับเพลงรักเพลงคิดถึงนะครับ
สามเณรโมดนี่ก็ดูแลเรื่อง วัตถุมงคล
อีกสักเพลงแล้วกันนะกับหนุ่ม ฝีมือทีมงานนะครับผมกับพี่ปลาหมอแจ็คลินครับ
ดูไว้ สามเณรดูไว้
อกหักก็รักเมียครับ
ลูกไรอัน แสดงข้างกับ เจดีย์อีกแล้วนะคะ แสดงข้างๆวิมานค่ะ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
โอ้โห
เคยรักเมียแน่วแน่
เขามี
ไม่แปลเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้ วัน ลงเอยเรารักกันเบ่งบานอยู่ที่กลางใจ
คนอยู่ด้านข้างกันแล้วนะคะ
วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสอง เมียรู้เมียจะต้อง ใจ
มี
เพียงไหน
ลักษณะลำวงนางรำนะคะ
กลุ้มใจจริง เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่เมียคงจะเสียใจ ขอให้เธอขอ
เราเดินทางถึงหน้าเวทีกันแล้วค่ะ
ฉันต้องอกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไปทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำอุราแค่ ไหน
คนมารอลูกไรอันกันเต็มเลยนะคะ
ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของความ